สวัสดีครับ วันนี้เช็คอินริมตลิ่งนะครับ ไม่ได้ไปตกปลานะครับ แต่วันนี้จะมาทำ คลิปนะครับที่ จะเดินทางไปจังหวัดหนองคาย เป็น one day trip นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่อโศกนะครับ จะออกจากที่ทำงาน แล้วก็ จะ ไปขึ้นรถไฟ ที่กรุงเทพอภิวัฒน์ เดี๋ยวไปติดตามดูกันครับผม ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ MRT สถานีเพชรบุรีนะครับ ก็จะขึ้นจากเพชรบุรีแล้วก็ไปที่ บางซื่อนะครับ ตอนนี้เวลา ทุ่ม 20รถไฟที่จองไว้นี่เป็น สองทุ่ม 25ไม่มีเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งไม่รู้จะทันหรือเปล่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ MRT เพชรบุรีแล้วนะครับกำลังรอซื้อตั๋วอยู่ นะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปบางซื่อเพื่อไปต่อรถไฟไปหนองคายนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง สถานีบางซื่อแล้วนะครับ ที่จะเดินไป สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ก็ค่า MRT จากเพชรบุรีมา ถึงบางซื่อก็คนละ 40 บาท 3 คน 120 บาท เดี๋ยวเราเดินไป สถานี กรุงเทพอภิวัฒน์กันครับ ใช้เวลาเดินทางนะครับจากสถานีเพชรบุรี มาจนถึงสถานีบางซื่อ 25 นาที แล้วก็กำลังเดินไป สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ต่อ น่าจะ ไม่นานนะครับ เดี๋ยวเราดู ตอนไปถึงอีกทีนะครับ ครับก็เดินมาถึง สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะครับ ประมาณ 5 นาทีได้นะครับ ก็ขบวนรถที่เราจะไปนะครับ ขบวนที่ ด่วนพิเศษ 25 หนองคายนะครับ ทางขึ้นรถไฟ B นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวไปเดินหาก่อน ก็เราไปหนองคายนะครับ ก็ต้องไป เส้นทางรถไฟ สายตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็จะเป็น ทางออก B นะครับ ตามป้ายที่เราเดินมานี่นะครับ สายเหนือกับสายตะวันออกเฉียงเหนือไปเส้นทางเดียวกัน เดี๋ยว เดินไปหา ทางเข้าก่อนนะครับว่า มันจะเดินไปไกลไหม ก็วันที่ผมเดินทางในวันนี้นะครับ เป็นวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายนนะครับ แล้วก็ไปทำธุระที่หนองคาย 1 วัน แล้วก็จะเดินทางกลับตอนเย็นนะครับ เดี๋ยว ดูก่อนว่า ไปถึงหนองคายแล้วเนี่ย เราจะไปทำอะไรกันบ้าง นะครับ เพราะยังไม่มีแพลนว่าจะไปทำอะไร ก็คอยดูกันครับ ตอนนี้ก็ยังเดินไปที่ทาง ไปทางรถไฟสาย ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ยังไม่ถึง นะครับ เดิน ย้อนมาไกลพอสมควรเลยทีเดียว เพราะว่าเรามา MRT นะครับ เราไม่ได้มา รถแท็กซี่หรือ รถเมล์นะครับ ก็จะเดินไกลนิดนึง แต่ก็เดินเรื่อยๆครับ เพราะว่ารถไฟ สองทุ่มยี่สิบห้า ตอนนี้เพิ่ง สองทุ่มสามนาทีนะครับ ก็ยังพอมีเวลา ตั๋วเราจองไว้แล้วเราไม่ ห่วงอะไรครับ เดี๋ยวไปรอกัน ดูกันบนรถไฟอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้นั่งรอที่จะไปขึ้น ขบวนรถนะครับ ตอนนี้ขบวนรถมาจอดรอแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นตั๋วโดยสารที่เราจองออนไลน์มานะครับ ราคาต่อ1คนนะครับ 894 บาท ของผมเป็นเตียงบนนะครับ สำหรับเตียงล่างจะเป็นราคา 994 บาท นะครับ ราคาเตียงบนเตียงล่างราคาไม่เท่ากัน นะครับ ก็จะออกเวลา สองทุ่มยี่สิบห้า ถึงหนองคาย หกโมงยี่สิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันตอนเดินไปขึ้นขบวนรถกันอีกที ก็ขึ้นมาถึงขบวนรถไฟแล้วนะครับ เราได้เป็นตู้ที่3นะครับ เดี๋ยวไปเดินหาที่นั่ง อันไหนอ่ะ อ๋อ 1 2 ของพ่อ3กันนี้ นี่ หลบก่อน นี่เราได้ที่ หัวขบวนนะครับ เตียง2อันนั้นของผม ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่เตียงแล้วนะครับ ก็นอนเตียงบนนะครับ รถไฟออกปุ๊บตรงเวลา สองทุ่มยี่สิบห้า พนักงานก็กางเตียงให้เลย ตอนนี้กำลังไล่กางไป ที่นั่งอื่นๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะปิดไฟตอนกี่โมงนะ ช่วงนี้ก็ นั่งเล่นตื่นเต้นกับการนั่งรถไฟตู้นอน <laughs> เป็นครั้งแรกนะครับ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศภายในรถอีกทีนะครับ เพราะตอนนี้ ยังไม่ได้มีการตรวจตั๋วหรืออะไรนะครับ ก็ เนี่ยบรรยากาศ ภายใน น้องใบนั่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็โอเคนะครับ แอร์นี่เราอยู่ นอนเตียงบนนะครับ ก็จะอยู่ตรงกับแอร์พอดีเลย นะครับ คือแบบ หนาวเลยนะครับ แอร์เย็น มีกล้องวงจรปิดนะครับเนี่ย กล้องวงจรปิดแล้วก็มีจอบอกว่า ตอนนี้มันเป็นขบวนรถที่เท่าไหร่ เดินทางไป ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ จอ ที่พนักงานก็ยัง ให้บริการอยู่นะครับ ที่เราเลือกตรงนี้มันเป็น หัวตู้นะครับ จะไม่มีห้องน้ำจะเป็นประตูเข้าออกนะครับ แล้วก็ ห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังนู้น ด้านนู้น ฝั่งเดียวนะครับ ห้องน้ำ ตรงนี้เป็นอะไร น่าจะเป็นที่วางของได้นะผมว่าสำหรับคนเตียงบน นะครับ สำหรับบน หัวเตียงนะครับ ก็มีตะขอนี่ไว้แขวนของได้ เดี๋ยวก็แขวนกระเป๋า นะครับ แล้วก็มีนี่ ที่เสียบปลั๊กไฟ นะครับ แล้วก็มีไฟ อ่านหนังสือ มีสองระดับ ปึ๊บ ปึ๊บมาก เพราะว่าเขาน่าจะดับไฟกลางนะครับ แล้วก็มีช่องตะข่ายไว้ใส่ของได้นะครับ มีหมอน มีผ้าห่มให้ นะครับ ม่านปิดเวลาเราจะนอน นะครับ ก็เป็น รถไฟตู้นอนชั้น2นะครับ ก็จะไม่ได้มีเป็นประตูเป็น private ขนาดนั้นนะครับ ทางขึ้นลงก็จะมีนะครับ มีมือจับ แล้วก็มีบันไดปีน อย่างนี้นะครับ การนั่งก็ นั่งได้นะครับเนี่ย สำหรับเตียงบนนะผมสูง 175 นะ นั่ง สบายๆ ถ้าเรายังไม่นอน ก็โอเค แอร์เย็นสบายดี ก็เดี๋ยว รอดูก่อนนะครับว่า หลังจาก ตอนนี้รถไฟออกมาสักประมาณ 10 นาทีแล้ว เขาจะมาตรวจตั๋วแล้วก็อาจจะ ปิดไฟให้พักผ่อนเลย เดี๋ยวคอยดูกันอีกทีครับผม ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ยังไม่ปิดไฟนะ ก็ยังมีพนักงานเดินบริการอยู่เวลา ที่รถไฟถึงแต่ละสถานี ที่จอดรับผู้โดยสารนะครับ ก็ตอนนี้ง่วงแล้ว เดี๋ยวจะนอนละ เดี๋ยว เขาประกาศเมื่อกี้นะครับว่า จะเก็บเตียงตอน ตี 5:20 เดี๋ยวมาพบกันอีกที ตอน ตี 5ของวันพรุ่งนี้ ที่ ก่อนจะถึงหนองคาย ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 5:10 สรุปแล้ว ไฟไม่ได้ปิดนะครับ เปิดทั้งคืน แยกตามาก ตอนนี้ก็ น่าจะเลยขอนแก่นมาแล้วนะครับ จากที่ดู ในมือถือนะครับ ก็อีกสัก 10 นาทีนะครับ ที่ พนักงานก็จะมาเก็บเตียง เราก็จะลงไปนั่งข้างล่างนะครับ ใกล้จะถึงที่หมายแล้ว อีกนิดเดียว ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงจังหวัดหนองคายเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงจากรถไฟแล้ว ฝนตกชุ่มฉ่ำเลย ตลอดเส้นทางที่เดินทางมา อากาศเย็นเลยนะครับ
请在下车前检查您的随身物品。
เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันต่อ ตามไปดูครับ มาถึงแล้วหนองคาย และนี่คือ แม่น้ำโขงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ ใครที่จะมาเที่ยวแล้วก็ ขึ้นเรือนะครับ จะไปไหว้ พระธาตุกลางน้ำนะครับ ของ จังหวัดหนองคาย นี่คือ ฝั่งนู้นนะครับ สปป.ลาว เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มา แม่น้ำโขง จังหวัดหนองคาย นู่นนะครับ เห็นอยู่ไกลๆตรงนู้นคือ สะพานมิตรภาพไทยลาว ของหนองคายนะครับ เรา นั่งรถผ่านมาเมื่อกี้ไม่ได้เลี้ยวเข้าไปนะครับ แล้วมาจอด ตรงริมโขงตรงนี้ จะมาดูพระธาตุนะครับ แต่ว่า น้ำขึ้นสูง มองไม่เห็นไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้เป็นโจ๊กมื้อเช้านะครับ แล้วก็ ไข่ลวก เดี๋ยวรอไข่กระทะกับขนมปัง อันนี้ไข่กระทะนะครับ มาแล้ว
เขาจะต้องเอาประตูนี่ลงเพราะมันเอียง
ขึ้นเขาจะเอาขึ้น
จะเอาลง
ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ อะไรนะ ชื่ออะไรนะ ศาลาแก้วกู่นะครับ ก็ เป็นพวก สถานที่ที่แบบว่ามี จะเรียกว่าอะไรอ่ะ ประติมากรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เป็น ปูนปั้นเนาะ ผมก็ไม่ค่อยจะรู้ประวัติเหมือนกัน ว่ามันคืออะไร แต่ก็เป็นรูปปั้นที่แบบ ปั้นแบบขนาดใหญ่โตครับดูดิ
ไม่ใช่
นะครับ นี่ นาคปรก ใหญ่มาก นะครับ แต่ละผลงานนี่ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ก็เป็น พระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ ปัญจวัคคีย์ทั้ง5นะ ถ้าผม เข้าใจไม่ผิดนะ แต่ผมไม่รู้ว่า รูปปั้นองค์นู้นคืออะไร นะครับ ก็จะเป็น ประติมากรรมปูนปั้นเนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของหนองคายหรือเปล่า แต่น่าจะใช่แหละ เพราะว่า ด้านข้างหน้านะครับ มันก็จะมี แบบว่าร้านขายของเนาะ แล้วก็เสีย ค่าเข้าชมเนี่ย ผู้ใหญ่ 20 บาท เด็ก 10 บาทนะครับ เก็บค่าเข้าชมด้วย ก็ไม่แพงนะครับ ถ้าใครที่ชอบแนวแบบ ประติมากรรมหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ น่าสนใจนะ คือผมมาแบบไม่รู้อะไรเลย ว่าที่นี่เป็นอะไรยังไง นี่เขาก็เพิ่งจะตัดหญ้าไปนะ ยังไม่ได้เก็บ นะครับ ปั้น ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นวัดหรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะครับ เป็น สถานที่แบบอย่างเงี้ย ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะ ใครเป็นชาวหนองคายเข้ามาเห็นก็ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่า ที่นี่มันคืออะไรครับ ศาลาแก้วกู่ นี่นะครับ แล้วผมก็มาเจอประวัติของที่นี่จนได้ ศาลาแก้วกู่ หลวงปู่บุญเหลือสุรีรัตน์นำหมู่คณะ ทัวร์ทั่วสารทิศที่มีจิตศรัทธามาร่วมกันก่อสร้าง เพื่อทรงไว้พุทธประวัติและเทวประวัติ ตามวรรณคดีของพระพุทธศาสนา พุทธมามกสมาคมจังหวัดหนองคาย ณ วันที่ 10 มีนาคม 2519 โอ้
วันเดียว
<laughs> เราก็มากินแกง แหนมเนืองนะครับ ของขึ้นชื่อของจังหวัดหนองคายนะครับ แล้วก็เราจะมาเดิน ตลาด ช้อปปิ้ง ก่อนที่เราจะเตรียมขึ้นรถไป อุดร เพื่อไปสนามบิน ขึ้นเครื่องกลับกทม.ตอนนี้เราก็จะนั่งรถตู้นะครับจาก หนองคายนะครับไปสนามบินอุดรธานี ค่ารถตู้คนละ200 บาท นะครับ แล้วทั้งรถก็มีเราอยู่แค่3 คน ใช้เวลาเดินทางจากหนองคายไปนี่1 ชั่วโมง นะครับ เอามาขึ้นที่เป็นค่ารถตู้เนาะของอะไรนี่ อุดรแก้วทัวร์ นะครับ ก็จะเดินทางไปสนามบินเพื่อ ขึ้นเครื่องบินกลับกรุงเทพ ตอนนี้ผมก็มาถึงสนามบิน อุดรธานีแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางจากหนองคายมาด้วยรถตู้ประมาณ1 ชั่วโมง นะครับ ตอนนี้ก็เช็คอินเรียบร้อยแล้ว รอ ไป นั่งในเกตนะครับ เครื่องประมาณ 4:25 นะครับ ตอนนี้ 3:40 ก็เลยมานั่งเล่นกันอยู่ที่ข้างล่างก่อนนะครับ ก่อนที่จะเดินไป ที่เกต ข้างบนนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึง สนามบินสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จาก สนามบินอุดรธานี ใช้เวลาเดินทางมาประมาณ1 ชั่วโมง 20 นาที โดยประมาณนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องเดินไป เพื่อไปขึ้น Airport Link นั่งกลับไปที่ มักกะสัน นะครับ เพื่อกลับไปที่ จุดเริ่มต้นที่ทำงานตอนที่เรามาเมื่อคืนนี้
海南。